สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน สิบเอ็ดโมงจะครึ่งนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะพากันไปเที่ยวนะคะ เที่ยวบ้านพักร้อนนะคะ ส่วนมากคนที่นี่ถ้าถึงหน้าร้อนนี่นะคะเขาก็จะหยุดงานพากันไปเที่ยว เที่ยวป่าเที่ยวบ้านพักร้อนอย่างนั้นแหละค่ะ ยังก็จะเป็นคนหนึ่งที่จะไปนะคะ แต่บอกตามตรงนะคะ ยังไม่ชอบหรอกค่ะ เพราะว่ามันไม่สะดวกสบาย ยุงก็เยอะนะคะ ไปนอนในป่านี่ โอ้ก็ไม่เข้าใจนะคะ ว่าทำไมเขาถึงชอบไปกันตอนในไอ้ mökki mökki นี่นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพิ่งจะออกเดินทางนะคะ แล้วเราจะแวะไปรับลูกสาวด้วยนะคะ แต่ตอนนี้มีลูกสาวน้อยอยู่ค่ะ เอานางไปด้วย นางก็เลยแบบนี่แหละค่ะ นางกลัวนะคะ นี่เพิ่งจับนางได้เนี่ยค่ะ ที่ออกบ้านช้าเพราะคอยนางคนเดียวนะคะนี่ ถึงแล้วนะคะ ถึงที่บ้านพักร้อนแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ไม่ใช่อ่า นี่นะคะ บ้านที่พวกเอี้ยงมาเช่าพักร้อน อยู่แค่สามวันนี้ค่ะ หลังนี้นะคะ หน้าเล็กกระทัดรัดดีไหมคะ แล้วที่เห็นนั่นคือกรงเหมียวนะคะ เป็นบ้านที่หลังแบบน่ารักมากเลยนะคะ ยังจะพาเดินดูรอบๆก่อนนะคะ ลักษณะก็โอเคนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ยังไม่ได้เข้าไปดูด้านในนะคะ ยังก็เลยถ่ายบริเวณด้านนอกให้ดูก่อนนะคะว่าเพิ่งมาถึงนะคะ แต่ก็มีหลายหลังเหมือนกันนะคะ แล้วอันนี้คือผลไม้นะคะ แต่ก็กินไม่ได้นะคะ นี่นะคะ โอ้ยนู่นเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ อืมนู่นนะคะ แต่ไม่คงไม่ขับรถลงไปหรอกค่ะฝั่งนู้นแล้วก็นี่นะคะ โอ้กิซ่าก็นู่นนะคะอันนี้ก็คือบริเวณข้างบนนะคะ ที่เราเดินขึ้นมาถึงใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ ยังชอบมุมนี้มากเลยนะคะ <laughs> เขาก็อย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเอ็งจะมาถ่ายรูปนี่แหละค่ะ บรรยากาศอย่างนี้นะคะ ถ้าไปสร้างบ้านเราจะเป็นยังไงคะนี่ แล้วก็ <laughs> ค่ะ อันนี้ก็คือที่เราเข้ามาใช่ไหมคะ ซ้ายมือของเอี้ยงก็จะเป็นบันไดขึ้นไปข้างบนนะคะ เป็นห้องนอนนะคะ เมื่อกี้ไปสำรวจมาแล้ว ห้องนอนแบบโบราณโบราณนะคะ แล้วอันนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ฝั่งขวามือก็จะเป็นห้องครัวเล็กๆนะคะ ห้องครัวนี่ก็คือนี่นะคะ มีเป็นห้องนั่งเล่นด้วยนะคะ เป็นสองห้องนั่นแหละค่ะ มีนี่นะคะ เก้าอี้โอก็โอเคนะคะ มองดูแล้วโดยรวมบ้านหลังเล็กๆน่ารัก อืม เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ ห้องครัวนี่คือเป็นอะไรที่ชอบมากเลยนะคะ เขาจัดได้เป็นระเบียบมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ผ้าม่านเขาเป็นแบบว่าผ้าม่านหรือว่าเขาเป็นวอลเปเปอร์คะนี่ เหมือนจะเป็นผ้าม่านแหละค่ะ แต่เขาเลือกเป็นลวดลายที่เป็นแบบ เป็นบ้านพักร้อนด้วยนะคะ แล้วก็ที่นี่นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นตู้นะคะ เขามีครบทุกอย่างเลยนะคะ แต่ให้เป็นเพราะว่าเขาก็อยู่ด้วยนะคะบ้านหลังนี้นะ อันนี้เป็นไม้ตีพรมนะคะ ไอ้ตัวที่เห็นอยู่เนี่ย เครื่องซักผ้าขนาดเล็กนะคะ ถ้าอยู่แบบบ้านพักอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อเครื่องซักผ้ากันขนาดเล็กนี่แหละค่ะ เจอแล้วนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตถามทางเมื่อกี้ ถ้าไม่ถามนี่ไม่ได้เจอห้างแน่นอนค่ะ มีอยู่สองห้างนะคะโอ้โหแถวนี้คือบรรยากาศเงียบมากเลยนะคะ ไม่ค่อยจะมีผู้คนออกมาเดิน เงียบเงียบมากเลยนะคะนี่เดินเข้าไปในห้างกันดีกว่านะคะ Go Market ของที่นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ มีเยอะเหมือนกันนะคะนี่อ่าโอ้อันนี้เป็นผักดองที่เขาเพิ่งทำแบบใหม่ๆแน่เลยนะคะ กระปุกใหญ่เลยนะคะ สลัดสลัดมา เออค่ะ ค่ะซื้อของเสร็จแล้วก็เลยมาแอบถ่ายมอเตอร์ไซค์เขานะคะ คันใหญ่มากเลยนะคะ ฝั่งตรงนู้นไม่รู้เป็นอะไรนะคะ แต่ปั๊มน้ำมัน ไอ้ที่เห็นเป็นเสาๆขึ้นมาอย่างนั้นน่าจะเป็นโรงงานเขียนโรงงานเก่านะคะ นี่แหละค่ะที่แบบว่า ถามทางแล้วเจอซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่สองห้างนะคะ คือห้าง S Market นี่อยู่ใกล้ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ พอมาอีกไม่ห่างกันมากก็ นี่ค่ะเป็นของ Go Market แต่ต้นไม้บังนะคะ มีดอกไม้ด้วยนะคะ ตรงทางขึ้นนะคะ บันไดเขาเป็นประมาณนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ถึงแล้วนะคะ เขาจะชอบสร้างบ้านให้แบบมีบันได เอ้ยเป็นประตูอยู่สองอันนะคะสองชั้นนะคะ นี่แหละค่ะ ถึงแล้วค่ะ อันนี้น่าจะเป็นบริเวณด้านหน้านะคะ ทางเข้าคือเขาสร้างยกสูงมากเลยนะคะ จากพื้นเขาให้ระดับพอดีนะคะ เพราะว่าพื้นมันเป็นแบบทางลาดใช่ไหมคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มนะคะ ท้องฟ้าข้างนอกก็ยังสว่างอยู่เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีอยู่คนหนึ่งค่ะที่เหนื่อยนอนหมดแรงเลยนะคะ เพราะว่าพานางออกไปเดินเล่นข้างนอกไงคะ นางก็ชอบนะคะนางได้ออกมาที่ใหม่ นางไม่เครียดเลยค่ะ นางบอกว่าชอบมากเลย เดินเล่นสนุกเลยนะคะ แล้วก็มานอนหมดแรงอยู่อย่างนี้แหละค่ะ แต่ก็มีความสุขใช่ไหมคะคุณหนู นู่นนะคะ นางไม่พูดไม่จานะคะ ลูกสาว นอนอย่างเดียวค่ะ หนูมาเที่ยวกับแม่หนูไม่ได้อยู่คนเดียว